สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น หก ค่ำเดือน เจ็ด นะคะ ระวัง หนึ่งหกหกเจ็ด กันนะคะ ค่ะ ขึ้น หก ค่ำเดือน เจ็ด นะคะ หกเจ็ด เนี่ยเป็น ชุดที่เรารอคอยอยู่นะ เราพูดกันเรื่อยๆมาอยู่แล้ว และตอนนี้ดาวพระศุกร์ก็ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ในวันที่ สิบหก นี้นะคะ เดี๋ยวดูเลขตรงนี้ก่อน <laughs> นะคะ ค่ะ หนึ่งแปด มาแล้ว หนึ่งแปดแปดหนึ่ง มาแล้วนะคะ นะ ก็ครั้งที่ผ่านมาพอดาวจันทร์ขยับขึ้นมาที่ดาวพระเสาร์ในราศีมังกร สองเจ็ดเจ็ดสอง มาจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้ดาวพระเกตเนี่ยกลุ่มลัคนา ดาวพระเกตน่าจะเป็นหลักนะคะ เพราะว่าท่านกลุ่มลัคนาสุดาวพระอังคารที่อยู่จุดจอมฟ้ายังไม่มา แล้วก็มากลุ่มกับดาวพระจันทร์ ครั้งนี้สามสองเด่นนะคะ ห้าเจ็ดก็เด่น สามสองห้าเจ็ด แล้วก็มีดาวพระเกตเนี่ยโดดเด่น เพราะว่ามากลุ่มลัคนานะ แต่ท่านจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่ แต่ท่านเพิ่งมานะ มาวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้เองนะคะ เราก็ดูดีๆนะนะ ตอนนี้ยังอีกไกลนะ ถือว่ายังอีกไกล ยังอีกสิบกว่าวันเนี่ย เราก็วิเคราะห์กันนะคะ ดาวพระเกตเด่น สามสองเด่นนะคะ เออเอ๊ะ และมุม มุมตรีโกณเนี่ยนะ คือราศีพฤษภ ราศีมังกร แล้วก็ราศีกันนะคะ จุดที่เด่นของราศีพฤษภคือดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดี เพราะนั้น หกเจ็ดเก้า ครั้งนี้นะ อาจารย์ให้ หกเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ สองสาม หกเจ็ดเก้า แล้วก็ สองสาม นะคะ อันอื่นก็ดูดูเอานะคะ ถ้าชอบก็พอถึงวันใกล้ๆนะ อุ้ยฝันแล้ว อ่า อย่างเงี้ย อุ้ยไปเจอ เอ่อ รถป้ายแดงแล้ว เออ ที่ตัวเองมีออกรถป้ายแดงแล้ว บ้านได้บ้านเลขที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือเปลี่ยนบ้านอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีเลขในฝันของตัวเองนะคะ ตอนนี้ อ่า ถ้าเราดูตาม อ่า จากราศีเนี่ย สามสองเด่นนะคะ สามสองเด่น เก้าเด่นนะคะ เจ็ด หกเด่น เพราะนั้นชุดตรีโกณ เก้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ สามสอง เก้าหกเจ็ด แล้วก็ สามสอง นะคะ อันนี้เรามาดูนะว่า เก้าหก หกเจ็ด เจ็ดเก้า เอ่อ ดูอันนี้แล้วกันนะคะ เก้าหก หกเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ อันนี้เราก็มาดูตรงเนี้ย สามเก้า สามหก สามห้า มาได้หมดเลยนะ นะ แต่เขากุมอยู่กับดาวพระจันทร์ เอ๊ะ หรือดาวพระจันทร์จะหนีมาสองหกหรือเปล่านะ ว่าดาวพระศุกร์ท่านเด่นนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีนะ ดาวพระเสาร์ก็เกษตราธิบดี เอ๊ะ เกษตรกับเกษตรก็จะมาเจอกันไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เรา เรา เราก็คิดคิดนะ สามสอง จุดจอมฟ้านะคะ ดาวพระเสาร์ตรีโกณหน้าเลยนะ ตรีโกณกับดาวพระเกตนะคะ เพราะนั้น ชุดหกเจ็ดเก้าแล้วก็สามสองเออเอาแบบแค่นี้เลยไม่สับไม่สนเลย <laughs> นะคะสรุป <laughs> สรุปนะคะอ่าสามเนี่ยเด่นนะสองท่านก็เด่นนะจะสองสี่หรือสามสี่ยังได้เลยเพราะอยู่ในเรือนของพระพุธซึ่งพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นตนุนะคะเป็นตนุที่มีดาวพระเกศอยู่หรือหรือจะเก้าสองสามสามสองเก้าสองเก้าสามนี่นี่นะเรือนเดียวกันนะเขาเรียกแฝงแสงถึงกันนะคะเก้าสองสามสามสองเก้าแน่หรือสองเก้าสามนี่ดูดีๆนะคะเก้านี้อาจจะยิงไปที่ไหนอ่ะยิงไปที่เก้าหกเจ็ดหรือเก้าสองสามนะนะคะนะคะดูดีๆนะอ้าวอาจารย์สรุปให้แค่นี้แหละนะคะไม่คุยยาวนะคะเพราะว่าอ่ามันชัดเจนนะชัดเจนทีนี้ถามว่าศูนย์ห้ามาอย่างโอ้ศูนย์ห้ามาอย่างเรือนอริกับเรือนมรณะมาหรือยังเขาโยกถึงกันนะคะศูนย์ห้านะคะโยกถึงกันอยู่นะคะแต่อาจารย์ให้นะอาอาจจะอาจจะนะคะสามหกที่เรารออยู่นะคะแต่ตอนนี้ชุดที่เด่นให้ดูไปที่สามสองแล้วก็เก้าหกเจ็ดเพราะนั้นจะเหลือห้าองค์นะเหลือดาวพระอังคารดาวพระจันทร์ดาวพระศุกร์ดาวพระเกตดาวพระเสาร์นะคะนะคะลองเอาชุดนี้ไปพิจารณาดูนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็จะมาดูกันว่าว่าเราจะเอาแบบ แบบว่าเอาแต่ละราศีถ้าแต่ละราศีจะมีหนึ่งสี่สี่แปดแปดหกหกเจ็ดเอ่อหกห้าหกเก้าห้าเก้าอย่าจะมีแบบนี้เลยนะคะแต่ครั้งนี้เอาเด่นๆเลยนะคะสามสองสองหกยังได้เลยเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยขยับมานะคะในวันที่หกพฤษภาคมเนี่ยท่านท่านยกย้ายมาที่ราศีพฤษภนะคะนะแต่เอาชุดของเขาจริงๆหกเจ็ดเก้ามุมตรีโกณนะคะและจุดจอมฟ้าสามสองเก้านะคะจุดจอมฟ้าสามสองเก้าแสดงว่าเก้านี่กระจายไปที่เก้าหกเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าหกแล้วก็เก้าสองสามสามสองสองเก้าสามเก้านี่เลยนะคะนะคะค่ะค่ะวันนี้ก็ก็เอาแค่นี้นะเพราะว่ามันเด่นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เหลือประมาณห้าหกดาวเท่านั้นเองนะใครชอบห้าจะเล่นก็ได้เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีท่านอยู่โดดเดี่ยวได้แล้วก็ดาวพระ มฤตยูท่านก็อยู่โดดเดี่ยวนะศูนย์ห้าอาจจะมาก็ได้ห้าเจ็ดอาจจะมาก็ได้หรือศูนย์เจ็ดเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็กระจายและเอาไว้พิจารณาดูนะชุดตรีโกณนะคะเก้าหกเจ็ดจุดจอมฟ้า สาม สอง นะโดยมีเก้ากลุ่มลัคนานะคะส่วนชุดอื่นพิจารณาเอานะจริงๆศูนย์กับห้าเนี่ยเราจะไม่ทิ้งก็ได้เพราะว่าท่านอยู่เรือองค์ละเรือนเดียวนะคะก็น่าสนใจถ้าศูนย์มาอาจจะสามศูนย์ก็ได้ถ้าห้ามาอาจจะห้าแปดก็ได้เพราะอยู่ในเรือนของพระราหู แต่พระราหูเป็นนิดนะคะนะเอ่อพอพระราหูเป็นนิดเอ๊ะอาจจะนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะพระราหูเป็นนิดอ้าวพระเกศก็ขยับมากุมรักเป็นนิดอีกเอ๊ะหรือแปดเก้าจะมานะเออนะคะเออแปดเก้าเนี่ยไม่มานะคือไม่มานานแล้วนะเออลองดูนะคะนะคะเราก็พิจารณาหรือชุดชุดอ่าหนึ่งสี่เนี่ยนะหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนื่องจากสี่เป็นจุดกัมมะอ่าจุดจอมฟ้าเจ้าเรือนเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็เป็นตนุด้วยนะคะอันนี้ก็คือนอกเหนือจากความโดดเด่นแล้วนะคะอ่าสรุปความโดดเด่นเก้า หก เจ็ดแล้วก็แล้วก็สาม สองนะคะอาจจะเอาเก้าเป็นหลักก็ได้เก้า สาม สองกระจายเลยเก้าแล้วก็จุดจอฟ้าสาม สองแล้วก็จุดตรีโกณมุมตรีโกณเก้า หก เจ็ดนะคะนะคะนะคะเก้า หก เจ็ดนะคะ อ่าเอาอย่างนั้นเลยนะคะแล้วแล้วจะเอามุมปลายหอก ศูนย์ ห้า เก้า มุมปลายหอกนะศูนย์ ห้า เก้านะคะศูนย์ เก้า ห้าเนี่ยแหมมีเก้าเป็นประธานหมดเลยนะมุมปลายหอกนะคะสรุปแล้วนะศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้ามุมปลายหอกมุมตรีโกณเก้า หก เจ็ดนะคะจุดจอมฟ้า เก้า สาม สอง สอง สามนะคะดูดีๆหรือหรือใครจะจับอะไรมาผสมกันก็เอานะเอ๊ะรออยู่นะสามหกไม่มาสักทีนะเอ้ยเจ็ดเก้ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เอาที่ที่ถ้าเกิดเราสับสนเนี่ยเดี๋ยวเราจะขาดขาดการพิจารณานะคะอ่าเอ๊ะศูนย์ห้าเอ๊ะสามสองเอ๊ะหกเจ็ดเอ๊ะมีเก้าเอาเก้าไว้ตรงไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆค่อยๆคิดนะคะค่ะก็ในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีกันนะคะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกับทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ